เราเข้ามาก็เจออะไรครับเนี่ย เหมือนมังงะปะโอ้ยคุณแบงค์
โน้ตโรงเรียนลูกผู้ชายนะ
นี่กินทามะเว้ย
มาไงครับนี้
เดี๋ยว
เงียบสงัดมากครับ
เหมือนที่หย่อนขาลงไปทุกคน
ครับ
เสื่อทาทามินะฮะทุกคนเห็นไหม อันนี้เป็นโอ้ยเลื่อน
มันปิดล่ะ
ได้ปะวะ ข้างในเป็นไงวะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยบ่งบอกยุคสมัยครับโอลิมเปีย
มีกระป๋องน้ำอัดลมในนี้เหมือนจะมีเป็นสมุดบัญชีอะไร
อ๋อข้างหน้าเราเข้ามาเมื่อกี้ป่ะ
เราต้องไปทางนี้ฮะ
โอเคเราเข้าไปบริเวณห้องครัวกันดีกว่าเฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ลองดูนะฮะเห็นไหม
เฮ้ย ด้านนอกอ่ะ
ด้านนอกครับโอเค
เข้าไปดูว่ามีอะไรนะครับ
ฮะ
ดูดิหนังสือเต็มเลย
แทบจะไม่เห็นภาษาไทยในนี้เลยนะฮะเนี่ยเป็นใบเสร็จนะเป็นรีโมทเครื่องเล่น DVD นะครับนี่ใช่แล้วครับ
นะฮะเป็นบริเวณที่ตั้งโต๊ะเต็มไปหมด
เฮ้ย
มีเสียงอีกแล้ววะ นี่
ฝนตกเริ่มหนักมากแล้วนะ
มาจากไหนวะ เฮ้ยเหมือนเสียงนาฬิกาจริง
ใช่ครับมาอีกแล้ว
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมมากับคุณแบงค์นะวันนี้มาออกคู่เลยนะครับ
ครับ
สำหรับสถานที่ร้างแห่งนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นสถานที่แบบไหนครับคุณแบงค์
อันนี้น่าจะเป็นแนวศูนย์อาหารนะครับผม
ครับผมเฮ้ย
ซึ่ง มีเสียงนาฬิกาจากไหนครับ เฮ้ย
เสียงนาฬิกาดัง ชิบหายแล้ว ฉันอยู่ชั้นไหนไม่รู้นะ
ดังมากเลยครับ
เสียงนาฬิกาดังเฉย
เอาเป็นว่าเรา มาพูดต่อครับ อันนี้เรามาเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์อาหาร
ครับ
นะครับซึ่งตามประวัติเนี่ยทิ้งร้างเป็น10 ปีแล้วน่าจะพิษเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
โดยพิษเศรษฐกิจทำให้ต้องปิดร้างลง
ครับ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาในนี้นะครับ
ครับ คือต้องบอกก่อนว่าสถานที่แห่งนี้ยังไม่มี
นะฮะ
เหตุการณ์อะไรที่เรารู้มาว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีนะครับ
ครับผม
อันนี้คือปิดร้างไปเพราะพิษเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
แต่เราจะมาสำรวจยุค 90 นะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตรงกับยุค
ใช่ครับ
Y2K
ใช่ฮะ
อาจจะไม่ใช่ยุค 90
อาจจะเป็นเขาเรียกว่ายุคมิเลเนียนดีกว่านะครับ
เอาล่ะเราไปสำรวจกันเลยอย่าพร่ำงานนะครับ
ครับผมเดี๋ยวขอ
คือคุณแบงค์เราเข้ามาก็เจออะไรครับเนี่ย
นี่เราเจอขวดสุรานะครับ
ขวด เหล้าเต็มเลยอะ
ครับผม
แล้วก็นี่นะทุกคน เจอนี่เว้ย <laughs> คือคุณแบงค์คือเข้ามาคุณแบงค์ปุ๊บเราเจอก่อนเลยฮะเลยขอมาเปิดตรงนี้นะฮะ
ครับ นารูโตะฮะ
นี่ครับเป็นเหมือนมังงะปะใช่ไหม
ครับผม นี่มังงะญี่ปุ่นเลยนะฮะ
เนี่ย เป็นมังงะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับทุกคน
ครับ
เนื่องจากร้านนี้ครับเป็นร้านต้องบอกว่าเป็น คล้ายๆกับร้านบาร์อะไรพวกนี้ไหม
เป็นออกแนวเป็นบาร์นะครับของเป็นบาร์แบบญี่ปุ่นนะครับผม
ออกแนวเป็นบาร์ของญี่ปุ่น เป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะทุกคน
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ย่านดัง
ครับผม
บอกได้ไหมแนว
เราไม่พูดถึงตรงนี้ดีกว่านะครับเราดูที่สถานที่นะ
ก็บอกไว้ก่อนว่านี่เป็นย่านเจแปนทาวน์นะฮะเจแปนทาวน์นะทุกคน นี่นะฮะ
ครับ
นี่เป็นเจแปนทาวน์
ฮะ
เดี๋ยวโอ้โหดูดิหนังสือคุณแบงค์
โอ้โหนี่เป็นพวกไอดอลไหมฮะข้างหลังเนี่ย
ดูดิ
แนวไอดอลครับ
แต่เป็นหนังสือการ์ตูนนะทุกคนเห็นป่ะ
ครับ
โอ้
ดูดิ
เฮ้ยโหดว่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นหนังสือญี่ปุ่นนะฮะเนื่องจากตรงนี้เป็น
ครับผม
Japantown นะทุกคนนะฮะ
นี่ครับโรงเรียนโน้ตโรงเรียนลูกผู้ชายนะใช่ปะ
โอ้ยใช่เหรอ
ไม่รู้นะ คือภาพเขียนนะสไตล์การวาดเหมือนโรงเรียนลูกผู้ชายเลย
เออ เออ
แต่ไม่น่าใช่
นี่ฮะเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับทุกคน
ครับเวลาเปิดผมก็ต้องเปิด
แล้วทุกคนดูนะฮะนี่นะฮะคือขวดโล่งขวดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
พี่จินครับ
การ์ตูนยังเป็นภาษาญี่ปุ่น
กดเข้า การ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะอ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวดูนี่ฮะ ดูแมงมุมโอ้โหใยแมงมุม ใยแมงมุมเกาะนะนี่คือไม่มีใครเข้ามาเลยนะนี่ของจริงเลยทุกคน นะครับดูใยแมงมุมนะ นี่ผมเอาขึ้นมาเนี่ยใยแมงมุมเกาะเห็นไหมฮะ คุณแบงค์
ครับการ์ตูนญี่ปุ่นนี่เขาจะเปิดกลับหลังใช่ไหมไม่เหมือนบ้านเรา
ใช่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 ครับ
มันจะเปิดเหมือนกับเปิดหลังไปหน้านะฮะ
นี่ฮะทุกคนโอ้โหเฮ้ย
อืม
นี่ฮะใยแมงมุมเนี่ยเกาะเต็มเลยทุกคน
ครับ
คุณแบงค์
หนังสือแบบ
เราไปสำรวจกันต่อนะครับ
โอเคตรงนี้เป็นเหมือนกันหมดละ
เจแปนทาวน์ครับทุกคนดูนะ
ครับโอ้โห ยังไงครับเนี่ย
โอ้ยคุณแบงค์ โหดว่ะ
นี่ก้าวแรกป่ะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ก้าวแรกสู่สังเวียนครับ
เออ
โอ้โหแล้วนี่ครับมังงะ
มังงะบานอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยคุณแบงค์
ขอหยิบอันไหนที่พอจะ
เฮ้ย
อันนี้
ทุกคน เฮ้ยเหมือนเรามาที่ประเทศญี่ปุ่นเลยทุกคน
ครับผม
นี่กินทามะเว้ยโอ้โหอย่างโหดอะ
ฮะ
โอ้ย ดูดิ สุดว่ะ
อันนี้เรื่องอะไรครับเนี่ยคุ้นมากเลย
นี่ฮะที่ทำอาหารไงนี่ไง
อ๋อ โอ้โหนี่ดู
เออ
คนญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ
นี่เป็นการ์ตูนหมดเลยครับนี่ฮะ โอ้โห ทุกคน สุดว่ะคุณแบงค์
สุดยอดครับ
เออ
ขอดูสักเล่มฮะเนี่ยเรียงกันมาเลยนะ น่าจะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับทำอาหารนะครับเพราะที่นี่เป็นร้านอาหารฮะ
ครับผม นี่ฮะ นี่ก็เป็นกระปุกการ์ตูนแบบให้อ่านนะเต็มไปหมดเลยอะดูดิ
โอ้โห นี่
คุณแบงค์
ข้างล่าง
โอ้โห หนังสือเกมมะเนี่ย
ก็เป็นแนวเดียวกันครับเป็นมังงะหมดเลย
เออ ต้องบอกก่อนนะนี่เราขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับในการเข้ามาสำรวจในย่านนี้นะเป็นย่านเจแปนทาวน์ที่ใหญ่มากๆนะครับเรามาดูกันนะ
โอ้นี่ยุค iPhone 5 นะครับ
โอ้ สุดว่ะ
ยุค iPhone 5 ครับ
เออ
นี่ข้างหน้าวันพีซป่ะครับ
แล้วเวลาตอนนี้นะครับทุกคน 5:50นะฮะจะเที่ยงคืนแล้วนะผมเข้ามากับคุณแบงค์อันนี้วันพีซเว้ยหูย
นี่ครับ วันพีซครับ
สุดว่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังมาดังเลยครับ Netflix นะ
ครับ
วันพีซภาคคนแสดงนะทุกคน
ฮะ
นี่ฮะ แต่ว่าอันนี้เป็นหนังสือรวมเล่มนะอันนี้เป็นวันพีซ <coughs> นี่ฮะ เป็นเหมือนแบบ ช่วงยุคประมาณปี 2000 นะฮะ
ครับผม
โอ้ยโอ้โหคุณแบงค์อย่างหลอนเลยว่ะ
ที่นี่แบบ ทั้ง
ดูดิ
อุดมไปด้วยของ
เออ
ยุค 90 2000 นะครับอุ๊ย มาไงครับนี้
อะไรวะ
ซองอะไรครับเนี่ย
ยังไงวะเนี่ย
น่าจะเป็นถุงมีชัยนะครับอันนี้
คุณแบงค์
ครับ เฮ้ยถุงมีชัยครับ
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้ยา
เดี๋ยวก่อนมีใครเข้ามาในนี้ไหมวะ
โอ้โห
คุณแบงค์ผมว่ามีคนจรแน่เลยว่ะ
เดี๋ยว มีวัยรุ่นเข้ามามั่วสุมกันนะครับ
โอ้โหมืดตื้อเลยคุณแบงค์ส่องไฟให้หน่อยครับ
ครับเห็นไหมฮะโอ้โห
เดี๋ยว
เงียบสงัดมากครับ
ตอนนี้เข้ามา มีเหมือน เฮ้ยคุณแบงค์มันเป็นแบบคล้ายๆกับ เป็นแบบเหมือนที่หย่อนขาลงไป
ครับ
ทุกคนครับลองดู
เรามีเสื่อแบบสไตล์แบบนั่ง
เฮ้ยไอ้นี่มันเหมือนที่นั่งกินในนี่เลยคุณแบงค์ ที่นั่งกินแบบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้โหภาษาญี่ปุ่นหมดแล้ว
ทุกคนครับเหมือน อันนี้เหมือนเป็นรีสอร์ทนะฮะของญี่ปุ่นนะอันนี้เป็นเสื่อทาทามินะฮะทุกคนเห็นไหม
ครับ
เนี่ยฮะเป็นปูเสื่อทาทามิแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนเก้าอี้นะฮะ
ครับ
ยาวเพื่อที่จะนั่งกินอาหารญี่ปุ่นนะทุกคน
อือหือ
อาจจะเป็นซูชิอะไรก็ได้นะ
ครับ
เนี่ยฮะก็จะนั่งกันแบบนี้ทุกคน
เนี่ยข้างบนเนี่ยเหมือนจะมีเป็นปล่องท่อสำหรับ
เนี่ยฮะ
ดูดอากาศดูดควันออกไปนะครับ
เห็นกันไหมวะเดี๋ยวนะผมปรับแสงไฟนิดนึง
โอเค
เห็นกันไหม นี่ฮะ นี่ผมนั่งนะทาทามิคุณแบงค์ลองนั่งดูนะ
ครับผม
นี่ฮะเราก็จะนั่งกันแบบนี้ทุกคนแล้วก็มีโต๊ะอยู่ตรงกลางนะแล้วเราก็จะนั่งทานกัน นะครับตอนนี้โคตรเงียบเลยคุณแบงค์เงียบสงัดเลยว่ะ
สงัดมากครับ
คุณแบงค์กลัวไม่ถามจริง
ขออนุญาตนะครับถามว่ากลัวไหม
ครับผม
วันนี้ต้องขออาราธนา
โอ้โหมีพระครับ
หลวงพ่อมาด้วยนะครับของคุณพ่อผม เพื่อความอุ่นใจนิดนึง
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะหลอนพอสมควรนะทุกคนแต่ว่าที่เราสโคปมานะคือสถานที่แห่งนี้ไม่มี
ครับ
คนเสียชีวิตข้างในมีว่ะมีห้องคุณแบงค์
โอ้โห
อันนี้เป็นโอ้ยเลื่อน
มันปิดล่ะ
ได้ป่าวะ โอ้โหเป็นห้องยาวเข้าไปเลย
ส่องเข้าไปดูก็ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บเราเข้าไปได้ป่าวะ
ได้ไหม
นี่ฮะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับเนื่องจากที่นี่เป็น
โอ้โหประตูมัน
ประตูเลื่อนไม่ได้
ครับ
เหมือนมันติดอะไรอยู่ด้านในครับทุกคน
ครับทำให้เราไม่สามารถ
เนี่ยทุกคนเห็นไหม
ข้างในมีเหมือนกันนะครับนั่งยาวเลยครับอาจจะกั้นโซนนะ
เห็นไหม กันโซน
อาจจะแบ่งโซนกันครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเราสามารถเข้าฝั่งนู้นได้เปล่านะฮะ
ครับ
นี่เป็นร้านอาหารรีสอร์ทไปได้คุณแบงค์
ครับ
ไป นี่ฮะเป็นประดับประดานะทุกคน
ดอกไม้ประดับครับดอกไม้ประดิษฐ์
นะฮะนี่ต้องขอขอบคุณนะฮะทางเจ้าของนะครับที่เปิดสถานที่แห่งนี้มาให้เราเข้ากันนะครับวันนี้ผมชวนคุณแบงค์มาเลยเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
ครับ
อันตรายมากๆนะใครเข้ามาคนเดียวนะผมบอกเลยว่าโคตรหลอนนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็มากับคุณแบงค์ก็ มาเป็นเพื่อนกันนะครับเจอคนจรก็นะเราก็ช่วยเหลือกันไป
ครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้มาที่แบบนี้นะฮะครั้งแรกคือโรงหนังนะครับ
ครั้งแรกคือโรงหนังนะมาคุณแบงค์นะครับ
ครับผม
วันนี้เรามาสำรวจเฮ้ย ข้างในเป็นไงวะ เฮ้ยคุณแบงค์นี่มีห้องพิเศษอีกห้องคือห้องแบบนี้ผมว่าน่าจะมีแบบพนักงานผู้หญิงมาด้วยถูกไหม
ครับอาจจะปิดเป็น private นิดนึงนะครับ
โอ้ private หน่อยนะครับแล้วก็มีเหมือนมาสังสรรค์กัน
ครับ ครับ
นะครับอยู่ด้านในเป็นส่วนตัวเนื่องจากเป็นห้องที่
นี่ครับ
เล็กๆอ้าวแล้วนี่มีจอกอยู่หนึ่งจอกนะทุกคน
ครับ ครับ
นี่ครับ <laughs> เป็น
นี่ฮะ
จอกกระดกนะฮะกระดกช็อต นะฮะ
โอเค
โอ้โหแล้วขอบกำแพงคุณแบงค์
นี่ครับ เมนู นะฮะ
ยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหแห้งหมดแล้วมั้งครับ
แห้งหมดแล้ว
ฮะ
โอ้ยฝาหลุด
โอ้โห
มีใครสะสมขวดบ้างไหม
โอ้โหขวดนี่แบบ
เฮ้ยปี61ทุกคน ปี61ครับ 5 ปี
ครับ
เพิ่ง5 ปีเองคุณแบงค์
อืมครับ
โอซาเกะโอซาเกะนะครับ
ครับ
โอซาเกะเยอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
โห
อันนี้อะไรคุณแบงค์เป็นเคาน์เตอร์บาร์เหรอ
อันนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับ อันนี้หรือเปล่าเคาน์เตอร์ที่แบบเอาไว้รับลูกค้านะครับ
เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ก่อนที่เข้ามากับคุณแบงค์เมื่อกี้
ใช่ไหม
อันนี้ป่ะ
เราเข้ามาตรงไหนอะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้เนี่ยครับ
ใหญ่มากคุณแบงค์
ผมว่าเป็นแคชเชียร์แล้วล่ะตรงนี้เอาไว้คิดเงินละ
โอ้ นี่ฮะบ่งบอกยุคสมัยครับโอลิมเปีย
ครับ
ทุกคนครับอันนี้เป็นใบเสร็จรับเงินนะ
ครับผมเป็นเครื่องคิดเงินแล้วมีใบเสร็จออกมา
หมาหอนทำไมวะ
อย่าหอนนะครับ
คุณแบงค์ เราเข้าไปสำรวจด้านในกันหน่อยไหม
ครับ ลองเข้าไปดูข้างในไหม
มีอะไรวะ มีอะไรวะข้างใน
ผมเห็นมีหนังสืออะไรบางอย่าง
เฮ้ยแล้วนี่อะไรอะ แบงกาโม่เหรอ
เจ้าสัว
เจ้าสัวยุค8อะไรไม่รู้แบงกาโม่
ครับอาจจะเป็นของที่เขาเอาไว้แบบว่าติดเพื่อความสิริมงคลหรือเปล่า
ครับ
ยันอะไรไหม
คือมาแนวนี้คือเป็นญี่ปุ่นเลยทุกคน
ครับ
มีเทียนด้วยว่ะใช่เทียนป่ะไม่ใช่ ไหนลองดูสิ อันนี้เคาน์เตอร์บาร์ครับทุกคนด้านหลังเป็นเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ด้านอุ้ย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 
ครับ
โอ้โหสายไฟ ใยแมงมุม
ในนี้เหมือนจะมีเป็นสมุดบัญชีอะไร อยู่ด้านในนะครับ
ครับผม นี่ฮะ
เป็นเงินสดต่างๆโอเค
โอ้โหปี 57ทุกคน
ปี57แม่เจ้า ครับ
2557นะฮะอันนี้บ่งบอกยุคเลยนะฮะทุกคน
ครับ ครับผม ว่าถูกสตาร์ฟ
Y2K
เอาไว้นานแน่นอน
นะครับโห
อันนี้อาจจะจดอะไรเอาไว้ นะฮะ
โห
มีกระป๋องน้ำอัดลม
โหโคตรหลอนเลยอะดูดิ
นี่ครับตรงนี้กระป๋องอะไรไม่รู้
คุณแบงค์ใยแมงมุมนะฮะ
โอ้โห
เกี่ยวใยแมงมุมมา
ครับ ดูดิภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอะทุกอย่าง
ครับผมเนื่องจากเป็น Japanese Town นะฮะ
ครับ
ย่านนี้นะทุกคนเป็นย่านญี่ปุ่นนะครับเราต้องบอกไว้ก่อนนะ อันนี้คือไม่ธรรมดาจริงครับสถานที่อย่างนี้อู้ระวังครับคุณแบงค์ระวังครับระวัง
โอ้ โห ระวังครับกลัวเหมือนกัน
เมื่อกี้เราเข้าด้านหน้ามาเอ๊ะตรงนี้มันตรงไหนเลยวะงงว่ะคุณแบงค์
ตรงนี้เราไปได้ยังครับ ข้างหน้าครับ
อ๋อข้างหน้าเราเข้ามาเมื่อกี้ป่ะ
เราต้องไปทางนี้ฮะ
โอเคเราเข้าไปบริเวณห้องครัวกันดีกว่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปห้องครัวกันว่าเป็นยังไง
ฮะ
เอาละคุณแบงค์นำไปเลย วันนี้เราให้คุณแบงค์นำ
ขออนุญาตครับนี่ฮะเราเจอแล้วครับ
<laughs> ห้องครัว
ห้องในเป็นห้องครัวครับเพราะว่ามีเป็นที่เตาดูดอากาศนะ นี่นะครับสภาพทิ้งร้างนานมาก
นี่ โอ้โหสภาพแบบดูดิคุณแบงค์ลองส่องเข้าไปข้างบนหน่อย
ครับ ลองดูนะฮะเห็นไหม
โอ้ย เก่ามากนะฮะ
ครับเตาดูดอากาศครับ
นี่ฮะเตาดูดอากาศแล้วก็สมัยก่อนตรงนี้เป็นห้องครัวน่าจะมีกิจกรรมทำอะไรอาหารกันตรงนี้นะฮะ
ครับ
ตอนที่โดนสั่ง ทำอาหารกัน
ดูทางนี้หน่อยไหมฮะอันนี้อะไรเอ่ย
ไปดูตรงนี้นิดนึง วันนี้พิเศษมากครับทุกคนเรา
เดี๋ยวนะ ค่อยๆเข้าครับ
ได้เข้ามาในจุดบริเวณนี้นะ
ตรงนี้มีตู้แช่ครับ เราเจอตู้แช่นะฮะ
เป็นตู้แช่นี่ไง
อาจจะแช่ของเย็นหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นตู้เย็นแบบแนวสต็อกอาหารถูกไหม
ครับผมใช่
อันนี้เป็นสต็อกอาหาร
สต็อกของสดนะครับ
ครับผมแล้วนี่เป็นประตูที่น่าจะออกไปบริเวณ ด้านไหนด้านนอกอะ
ด้านนอกครับโอเค
โอเคเป็นด้านนอกนะโอเคปิดไว้ปิดไว้
โอเคด้านนอก
นะครับ โอเค เอาล่ะคุณแบงค์เราจะ
ครับ
เข้าไปห้องโถงนี้นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอะไรนะครับ
ฮะ
โอ้ย คือได้ยินเสียงแต่เราสองคนนะเพราะว่า
ครับ
สถานที่อย่างนี้ไม่มีใครอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เวลานะครับอยู่ที่เที่ยงคืนตรงนะฮะ
ครับ
เที่ยงคืนตรงนะฮะตอนนี้เรามาอยู่กันเฮ้ยคุณแบงค์
โอ้โห
ดูดิหนังสือเต็มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ทุกคน
ตกแนว
ดูดิฮะ สุดว่า
โอ้โหอยาก
นี่ฮะ
ใยแมงมุมเพียบ
<laughs> ยายแมงมุมนะทุกคน
ที่นี่หนังสือเนี่ยเอสโซบอยโดเรมอน
เฮ้ย Astro Boy นะฮะแล้วก็ มีโดราเอมอนฟูจิโกะฟูจิโอะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นหมดเลยทุกคนดูดิ
ครับ
เฮ้ย
อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรครับเนี่ยมีไอดอล
อันนี้วง
นางแบบด้วย
อันนี้ไอดอลหมดเลยอ่ะดูดิคุณแบงค์
ครับ อ๋ออันนี้นะเป็นไอดอลญี่ปุ่นเนาะ
แล้วมีการ์ตูนนะฮะอยู่ด้านใน
นี่ครับ เรื่องนี้เรื่องอะไรเนี่ยผม จำไม่ค่อยได้ละ
เฮ้ยนี่ทัชเรื่องทัชนี่
ครับโคนันฮะ
ทัชโคนันนะครับ
ฮะ
โอ้โห
ขอเปิดผ่านๆเลยแล้วกันนะอุ้ยการ์ตูนเยอะมากครับ
การ์ตูนเยอะ
ครับ
นี่เป็นหนังสือการ์ตูนหมดเลยทุกคน
ครับ
แล้วมีหนังสือก๊อปอยู่บริเวณตรงนี้นะนี่เราให้ดูนะ
ฮะ
นี่เป็นหนังสือก๊อป
ครับ
นะครับผมอันนี้คือเรียกว่ารอง
อ๋อการ์ตูนเกี่ยวกับก๊อฟครับ
ครับอันนี้เป็นรองรับนะครับเกณฑ์เป็น เขาเรียกว่า นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะที่มาประเทศไทยนะทุกคน
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้โหนี่บ่งบอกถึงยุคสมัยเลยครับ
นี่บ่งบอกเลยครับว่าเป็นเขาเรียกว่ารีสอร์ทนะฮะสำหรับคนญี่ปุ่นเลย
ครับผม
นะครับนี่รองรับคนญี่ปุ่นเลย
เราแทบจะไม่เห็นภาษาไทยในนี้เลยนะฮะ
ครับผม ไม่มีภาษาไทยอยู่เลยทุกคน โอ้โหเฮ้ย นี่ไงเจออีกแล้วคุณแบงค์
โอ้โหเครื่อง
บ่งบอกยุคสมัยเลยอะ
นี่ครับเนี่ยเป็นใบเสร็จนะ เครื่องคิดเงินแล้วมีใบเสร็จออกมา
ใช่ฮะ
นะฮะเนี่ยมีหลายกล่องเลยครับ อันนี้ก็ใช่
เออ
อันนี้รีโมทไพโอเนียน่าจะเป็นรีโมทเครื่องเล่น
รีโมทให้
DVD นะครับนี่ใช่ละ
อ๋อ
อาจจะเคยมีเปิด
เป็นเครื่องเล่น DVD ใช่ไหมฮะ
ครับอาจจะเคยมีการเปิดอะไรให้ชมระหว่างทางหรือเปล่า
นี่ผมก็นึกว่าเป็นรีโมททีวี
อันนี้เป็น DVD ครับผม
อ๋อ
เพราะไพโอเนียไม่ได้ทำทีวีครับ
เออใช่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 นี่มากับคุณแบงค์นะ
นี่ครับ นี่ยังอยู่แล้วนะ ไอตัวที่เป็นเอาไว้ปริ้นออกมาเนี่ย
เออ
มันน่าจะอยู่แถวๆข้างหลังนี่แหละมันก็จะปริ้นออกมาอย่างนี้
ครับ นี่เหมือนเรามาประเทศญี่ปุ่นเลยครับคุณแบงค์
ครับโหนี่เล่มเล็กด้วยนะ
เออ
โอ้โห
เหมือนมาประเทศญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
สุดว่ะ
ของทุกอย่างสตาร์ฟไปหมดแม้กระทั่งเนี่ยฮะ จะต้องเอานี้ไปยื่นให้ลูกค้านะครับพร้อมกับ
เออ
ใบเสร็จนะฮะ
เออนี่อันนี้เป็นแบบแคชเชียร์เวลาไปยื่นให้ลูกค้าเป็นรีสอร์ทนะ
สมุด เนี่ยสมุดอย่างนี้
แล้วก็ผมเชื่อว่าตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ตั้งโต๊ะเต็มไปหมดเลยฮะ นะฮะเป็นบริเวณที่ตั้งโต๊ะเต็มไปหมด
ครับ เฮ้ย
มีเสียงแล้ววะ
เหมือนเสียงนาฬิกาอีกแล้วครับ
เสียงนาฬิกา
มาจากไหนวะ
เฮ้ยเหมือนเสียงนาฬิกาจริง
ใช่ครับมาอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยคุณแบงค์
โอ้ยโคตรร้อน
เมนูอ่ะ เมนูอาหารครับนี่ฮะ
ครับเนี่ยปิ้งย่างแน่นอนฮะที่นี่
เออเป็นแบบปิ้งย่างนะทุกคน
ครับ
เออ
ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะครับแต่ผมได้ยินเสียงนาฬิกา ดังก้องมากครับ
โอ้โหแล้วข้างนอกฝนตกครับทุกคน
โอ้โห
นี่ถ้วยใส่น้ำจิ้มยังอยู่นะฮะทุกคน
ครับ
เห็นปะ ถ้วยใส่น้ำจิ้มเออ
ครับ
โคตรได้เลยแล้วนี่อะไรวะเนี่ยคุณแบงค์
โอ้โห ใครเอามาผูกอะไรครับ อันนี้เป็น
เฮ้ยใครเอามาผูกอะไรเนี่ย
เอี้ยมของพนักงานหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เป็นเอี้ยมของพนักงานใครเอามาผูกอะไรวะ
แล้วมาผูกทำอะไรครับ อย่านะ
เออ
อย่ามาผูกอะไร
โคตรหลอนเลย เออโอ้โหนี่ขวด
เห็นเชือกมาผูกนี่ผมก็สะดุ้งแล้วฮะ
เออดูดิทุกคน สุดว่ะตรงเนี้ย
ทุกอย่างเป็น
โอ้โห ฝนตกหนักเลยว่ะคุณแบงค์
แม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆ
โอ้
ซอสปรุงรสก็เป็นของญี่ปุ่นหมดเลย
โอเคเลยครับห้องนี้นะครับ ประมาณนี้
โอเคครับเราต้อง
คุณแบงค์ มูฟก่อนดีกว่าคุณแบงค์
ครับ
ผมว่าในนี้โคตรอึดอัดเลย
ฮะ
คือถึงจะ ไม่มีข่าวอะไรก็ตามนะครับแต่สถานที่รกร้างแบบนี้ทุกคน ผมเชื่อว่านะครับ อาจจะมีสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะอาจจะมีอยู่ก็ได้นะเมื่อกี้เราเดินไปสุดหรือยังคุณแบงค์
ครับ ตรงนี้เราเดินกันแล้วนะฮะ
โอ้โหดูห้องดิโคตรลึกเลยแล้วเลี้ยวเข้าไปได้อีกทุกคน
โอ้โห
นะฮะแต่เราไม่ไปดีกว่า
เอาว่า ประมาณ นี้ดีกว่าครับเราก็สำรวจกัน
ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ทุกคน
ค่อนข้าง
ตอนนี้ก็ กินเวลามาค่อนข้างพอสมควรนะครับ
โอ้ฝนตกเริ่มหนักมากแล้วนะ
คุณแบงค์ได้เลยว่ะ ฝนตกหนักด้วยอ่ะ
ครับผม
โอ้โหแต่ชุดนี้เด็ดว่ะทุกคนดูดิ เนี่ยโคตรเด็ดเลย
ครับ
เด็ดว่ะ
ฮะ
โอ้โหเฮ้ย
ข้างบนก็ยังมีกล่องสุราครบเลยนะ
ใครสะสมกล่องมั้ง <laughs> ขอดิวด้วยป่าวะ คุณแบงค์ขอดิวได้ไหมเนี่ย
ครับ
เอาล่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการสำรวจเขาเรียกเป็นรีสอร์ทญี่ปุ่นนะครับก็เป็นน่าจะเป็นยุค
ครับ
2000 นะครับ 2,000 ถึง
ครับผม
2,000 ต้นๆนะสำหรับวันนี้มากับคุณแบงค์ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ชวนกันมาวันนี้คือมีการ
ครับ
ขอทางเจ้าของนะครับในการเข้ามาขอสำรวจในสถานที่แห่งนี้นะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณตรงนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณแบงค์สำหรับการสำรวจครั้งนี้นะหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ